ไปโกกันเลยนะครับ อ้าวบันเทิงเลย กลับบ้านก่อนอ้าวเฮ้ยบันเทิงแล้ว เดี๋ยวหนาว หนาวหนาว หนาวเนื้อหนาวหนาวมาแล้วอะไรไล่มาแล้วโอ้ยเกือบแล้วมึง
Goralos.
Haspin?
เฮ้ยจริงต้องไปฟาร์มก่อนดีกว่า
Kietska.
รู้สึกตังใกล้หมดแล้วเนี่ย เอ้ยมีหลายอันนะเนี่ยสี่สิบบาทถามจริง <laughs> ถามจริง สองร้อยดีนะที่มันถูกเนี่ย
Miofene? Catestre.
Rona Moshke.
แผนที่นะครับ แล้วก็หมุดนะฮะ หมุดแดงนะครับ แล้วก็หมุดนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะ ทำทิ้งไว้นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ อีกหกสิบยังไม่พอเลยอะ ต้องใช้หนึ่งร้อยยี่สิบเชียว ไม่เป็นไร มา นอนเข้าไป
Nera Pashma.
อีกอันหนึ่ง
Karkeva.
เรียบร้อยซื้อหมดทุกอย่าง เอาละ แล้วคราวนี้เราจะต้องวนนะฮะวนขึ้นไปด้านบนนะครับผมบอกเลยว่าวนตรงนี้นะฮะ เออสยองขวัญ ตรงนี้แม่งไปไม่ได้ ไม่อยากจะคิดสงสาร
Dushke. Lai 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 lai.
เออ นี่นะฮะ
Ushkalola.
ถามว่ามีอะไรไหม มันก็ไปตุยนู้นแหละ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ฮึบฮึบฮึบใจเย็นใจเย็น ไม่ไหวแล้ว โอ้ยแม่งหนาวโอ้ ยแย่ เออ หอยหลอด หินนะฮะขึ้นไปนี่อย่างหินน่ะ
Lai lai lai.
ไปเราไปกันอีกที <laughs> ไม่อยากไปกับมึงเลย โอ้ย
Lai
ทำไมไม่นั่นนะ
Lai lai lai.
อ่า ไปทางนี้แทนได้มา
Ushkaro, ushkaro, kalai lai lai lai.
ไปทางนี้ก็ไปไม่ได้นะ แม้ฉาดหนึ่งอันเราต้องไปเอาไอ้นั่นก่อน
Ushkaroshka,
เราต้องขึ้นไปด้านบนก่อน
kalai lai lai. Ushkaro.
ไม่ต้องร้องงูกระโดดหรอก โอ้ยไม่ติด ไม่ติด ขอขอน้องนอนเนื้อนอนหนาวก่อน โอ้ยทำไมไม่ติดวะ เกิดอะไรขึ้น เออ เออ เอาไอ้แม่ย้อย ผมว่ามันติดกระโปรงเนี่ย <laughs> ไอ้กระโปรงตัวดีของเราเนี่ย กระโดดหมุนๆเนี่ย ขอขึ้นไปดอน โอ้ย โอ้ย ตายแล้วบันเทิงแล้ว ขอกลับมา กลับบ้านก่อน โอ้โห โอ้โห เมาส์เฟ ใครชอบเกมกระโดดอย่างนี้บ้างเนี่ย ผมละแม่งย้อย โอ้ย อ่า เออ ฮือ <laughs> ไม่อยากไป เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เย็นเลย นอนใหม่
Lai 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 lai. Hmm?
โอ้ย อะไรเนี่ย รู้สึกว่าจอยผมแปลกๆแล้วนะเนี่ย
Lai lai lai. Ushkaro.
ไม่ต้องมาไล่ไล่เลย โอ้ย ไม่ย้อย โอ้ย โอ้ย ติดไอ้เนี่ย สงสัยต้องไปถอดออกแล้วมั้งเนี่ย ถอดกระโปรงออกก่อนดีกว่านะ ผมว่า
Lai lai lai.
ลองแม่งลงตรงเนี้ย ไล่ไล่มันอยู่ไหน
Lai lai lai. Hmm?
ถอดกระโปรงออกก่อน เอาคืนมา เอา เอานี้ดีกว่า ลุย วับ ใจเย็นพี่ ไปทางไหนเนี่ย โอ้ ผิดทาง ผิดทาง <laughs> วับ วับ ใจร้ายอ่ะพี่อ่ะ มา วับวับวับ วับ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 เอ้ยกูรอดแล้วแต่เลือดเลือดเลือดหมดอะเลือด มาเลือดเลือด บับ บับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยแบ่งบันเทิงแล้ว บันเทิงแล้วโอ้โห กลับมาทำไม ให้ใจสั่นไหว ไปไปกันต่อ อ๋อถ้าเราวิ่งเร็วนะฮะถ้าเรายิ่งเคลื่อนตัวเร็วอ่ะ ยิ่งเจ็บปวด ป๊อต ป๊อต ขอความ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เจ็บปวดรวดร้าวหรือดี วับ โอ้ย โอ้ย กลับมาที่เดิม ไอ้ ทางบ้าบ้า สนุกกันหรือไงเนี่ยทำเกมแบบนี้ฮะ โอ้ย อีกนิดเดียว ขอตุยหน่อยขอเอาขอความเย็นอ่า ในที่สุด แม่งก็รอดมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องไปตีด้านบนนะฮะ ขอขออุ่นๆหน่อย อีตรงนี้แหละปัญหา เอาละเดี๋ยวจากตรงนี้นะเราจะลงไปด้านล่างกันก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้ย ขอเติมเลือดหน่อยนะจ๊ะ มา บอบอบอ ในนี้ช่างอบอุ่นยิ่งนัก ในนี้ช่างอบอุ่นแล้วตรงนี้คืออะไร <laughs> ไม่อยากจะคิดเลยแม่งไกลขนาดนี้ มาครับมา โอ้ย เอาละแท่นต่อไปนะฮะ บูท โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ้อยรอดตาย เอิด รถ โอ้ยรอดตาย เฮ้ยอุ่นแล้ว อุ่นแล้วฮะอุ่นแล้ว <laughs> โอ้ยมันเย็นต่ออีกเหรอเดี๋ยว ใจเย็นน้องขออุ่นหน่อยได้ไหม แล้วตังค์อะมีไหมเนี่ย ดีนะเนี่ยเราพกมา พกตังค์มาด้วยเหรอน้องพกตังค์มาด้วยสิพี่ พกตังค์มาจ่ายเตียงน้องนี่แหละเออ อยากจะร้องไห้ เท่ากับตอนนี้เราเห็นแมสชาร์ดอยู่ประมาณสามอันนะฮะเราก็จะเพิ่มเลือดได้ หนึ่งตุ๋ยนะครับ หนึ่งหยด อ่าเรียบร้อย ตอนนี้เราก็มีเตียงอยู่ตรงจุดๆนี้นะฮะทางซ้ายไปนะครับมันก็จะมีแมสชาร์ดอยู่แต่ว่าเรายังไม่สามารถเอาได้นะครับ แล้วมีตังค์ให้ด้วยอ่ะ ถามว่าเอาจริงเหรอไม่เอา เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เตะได้ด้วยเหรอเตะได้เหรอ เอาใหม่นะบ๊บ เดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย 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 มา ฮึบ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  ใจร้าย ใจร้าย เอาบันเทิงแล้วกู ขออบไออบอุ่นให้หน่อยพี่หน่อยได้ไหมน้อง วับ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  เอ้ยเดี๋ยวเฮียสึกไปทางนู้น อ้าวเฮียสึกไปทางนู้นอีก โอ้ my god เอ้ยทำไมโอ้โหลมมันพัดนี่เอง ลมแม่งพัด โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะฮะ เรายังไม่ถึงตุ๋ยตรงไหนเลยนะครับ เรียกว่าเป็นเงิบสามัญนะฮะ ถ้าเราลงไปตรงนี้นะครับ มันก็จะสามารถไปยังจุดจุดนู้นได้นะฮะ เรียกว่ามันจะมายังจุดจุดนี้นะครับ ไป ไปกันนะฮะ มาครับ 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 อุ้ย โอ้โห ใจร้ายไส้ละกรรม ไปแล้วกู โอ้ my god my god ขอเติมเลือดหน่อยได้ไหม อะไรอีกแล้ว โอ้ my god <laughs> ขอพอเติมเลือดหน่อยได้ไหม นายใช่ไหม เส้นนี้ใช่ไหม ไปแล้วเว้ย โอ้ย อุ้ยกูตกใจหมด โอ้โห ล่วงมาซะ มา มาหันษากันอีกนะฮะ ถามจริงว่า ถามจริง นายหันษาขนาดนี้ เอ้ย เออ โอ้ย ยายายา <laughs> แม่งน้อยเนี่ย เฮียอะไรมึงเนี่ย <laughs> โอ้โห พลาดทีเดียวนี่แบบว่า เข้าก่อน เฮ้ย เออเฮ้ย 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 ขอหน่อยได้ไหม โอ้ย เกือบแล้ว อย่า เหี้ย เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยอะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึง อะไรของมึงครับ อะไรของมึงครับเนี่ย แล้ว เราก็มาถึงอะไรก็ไม่รู้นะข้างบน ไป เออ ฮึด เติมความอุ่นหน่อยนะ เฮ้ย ไป อืด อืด โอ้ ในที่สุดก็อุ่นสักที แม่เจ้า เราจะจบคลิปนี้ด้วยการได้โดดสองชั้นนะครับ ไม่ไหวแล้ว อะไรของนาย แต่จริงๆมันก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะ แต่มันทำให้เราหัวร้อนมากๆเลยอะ เกินไปอะ หัวร้อนเกิน คือถ้าไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ ผมบอกเลยว่าโดดแม่งยากมาก ขอบคุณทุกท่านนะฮะ ฝากกด TikTok อยากจะได้เพื่อนสักพันนะครับ จะได้ทำรายได้กับเขาได้บ้างฮะ <laughs> ยอดวิว ห้าพัน แม่งได้สองบาท <laughs> YouTube <laughs> อีกจะร้องไห้ หนาวไหม